สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เสนอรายการ คุยกันวันละเรื่อง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะพบกับรายการคุยกันวันละเรื่องอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เดือนอรสาสาตารรุจิเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะวันนี้เราคงมีเรื่องมาคุยกับท่านผู้ฟังและน้องๆอีกเช่นเคยนะคะวันนี้คงจะคุยกันในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าโทษของไฟฟ้านะคะแล้วก็ข้อระมัดระวังต่างๆวันนี้เดนก็ได้เรียนเชิญคุณชลิจามาคุยกับท่านผู้ฟังและน้องๆอีกเช่นเคยสวัสดีค่ะคุณชลิจาคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะพูดถึงเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยนะคะอันนี้ก็มีความจำเป็นต่อชีวิตประจำวันของเรามากเลยถ้าเผื่อว่าคือทุกบ้านน่ะถ้าไม่มีไฟฟ้าก็คงจะอยู่ไม่ได้นะคะทีนี้ในเรื่องของหลักของความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็มีความจำเป็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าไฟฟ้าถึงจะมีประโยชน์นะคะแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยก็มีอันตราย
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าหากว่าเราใช้ผิดวิธีเนี่ยก็อาจจะได้รับอันตรายถึงชีวิตนะคะ
ค่ะ
งั้นเราควรจะทำความเข้าใจแล้วก็มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ไว้บ้าง เพราะถ้าหากว่าเราประมาทนะคะ
อืมค่ะ
ก็อาจจะนำไปสู่การสูญเสียต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เช้าจนเข้านอนเนี่ยเราจะต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในการดำเนินชีวิตตลอดทั้งวันเลยทีเดียวนะคะ
อืมใช่ค่ะ
บางคนเนี่ยพอไฟดับเนี่ยรู้สึกเหมือนจะดำเนินชีวิตต่อไปไม่ได้เลยทีเดียวละค่ะ
อยู่ไม่ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นการที่เราจะศึกษาเรื่องความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟฟ้าทำอันตรายแก่ร่างกายของเราเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายเราเนี่ยนะคะถ้าหากว่าบังเอิญไปแตะแล้วก็ต่อเป็นส่วนหนึ่งในวงจรไฟฟ้าเนี่ยหรือสัมผัสถูกสายสองเส้นหรือเพียงเส้นเดียวเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืมฮึ
ที่เอ่อมีมีไฟฟ้าอยู่เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายได้นะคะซึ่งโทษของการใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะทำให้เป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะคือการไหลของกระแสไฟฟ้าเนี่ยซึ่งอาจจะมีปริมาณเพียงเล็กน้อยแต่ถ้าเป็นกระแสไฟสลับเนี่ยอาจจะทำอันตรายถึงเสียชีวิตได้แล้วก็ถ้าหากว่ากระแสไฟฟ้านั้นไหลผ่านอวัยวะที่สำคัญสำคัญเช่นหัวใจเนี่ยนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
อันตรายต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายเนี่ยก็จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยแข็งตัวนะคะหัวใจเต้นเร็วกว่าปกติแล้วก็อาจจะหยุดทำงานเซลล์ภายในร่างกายเนี่ยก็ถูกทำลายแล้วระบบประสาทเนี่ยก็จะชะงักนะคะอันนี้เป็นอันตรายที่ที่เกิดแก่ชีวิตนะคะ
อืม อืมอันตรายมากเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้อันตรายต่อทรัพย์สินเนี่ยนะคะก็ได้แก่การเกิดเพลิงไหม้หรือว่าระเบิดนะคะทำให้ทรัพย์สินเสียหายเนื่องจากว่าความประมาทหรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
ค่ะ
นะคะ ค่ะเอ่อ โดยสภาพร่างกายแต่ละส่วนของคนเราเนี่ยนะคะจะมีความต้านทานกระแสไฟมากน้อยไม่เท่ากันนะคะ
ค่ะ
ในขณะที่ผิวหนังแห้งสนิทเนี่ยจะมีความต้านทานอยู่ประมาณแสนถึงหกแสนโอห์มแต่ถ้าเกิดว่ามีความชื้นหรือว่าเหงื่อเพียงเล็กน้อยเนี่ยความต้านทานจะลดลงเหลือเพียงแค่แปดร้อยถึง
อืม
หนึ่งพัน โอห์มเท่านั้นนะคะซึ่งก็จะทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยสามารถผ่านร่างกายได้ง่ายขึ้นค่ะ
ค่ะ
อันตรายที่จะได้รับก็ขึ้นอยู่กับกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านร่างกายถ้ากระแสไฟฟ้าไหลผ่านน้อยเนี่ยก็ได้รับอันตรายน้อยแต่ถ้าไหลผ่านมากนะคะอันตรายที่ได้รับเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นตามลำดับนะคะ
ค่ะ
แล้วเนื่องจากว่าผู้ที่ถูกไฟฟ้าช็อตเนี่ยส่วนมากไม่สามารถที่จะบังคับตัวเองให้หลุดพ้นจากไฟฟ้าได้นะคะฉะนั้นจึงถูกกระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านร่างกายเป็นเวลานานถ้าหากว่าไม่มีใครมาช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีหรือไม่สามารถจะทำให้ตัวเองหลุดพ้นออกมาได้เนี่ย
อืม
อันตรายที่ได้รับเนี่ยก็จะสาหัสมากขึ้นอย่างหัวใจเนี่ยถ้าหากว่ามีอาการเต้นรัวเร็วหรือว่าช้าก็อาจจะทำให้ได้รับอันตรายถึงชีวิตถ้าระยะเวลานานกว่ากำหนดนะคะ แล้ว กล้ามเนื้อบริเวณทรวงอกเนี่ยก็จะขยายตัวมากถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังมีบริเวณอื่นๆอีกนะคะที่ที่เป็นอวัยวะสำคัญเช่นบริเวณศีรษะหรือว่าทรวงอกเนี่ยถ้าหากกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเนี่ยอันตรายก็จะเกิดมากขึ้นกว่ากระแสไฟฟ้าไหลผ่านส่วนอื่นของร่างกายแล้วยิ่งถ้าหากว่าร่างกายถูกกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเป็นบริเวณกว้างเนี่ยอันตรายก็จะยิ่งสาหัสมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
อืม ค่ะแล้วเราจะมีวิธีช่วยเหลือคนที่ถูกกระแสไฟฟ้าดูดได้ยังไงบ้างคะเนี่ย
ค่ะผู้ที่ถูกไฟฟ้าดูดเนี่ยไม่สามารถจะบังคับตัวเองให้หลุดมาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะต้องมีผู้อื่นมาช่วยเหลือใช่ไหมคะนี้ถ้าหากเราไปเห็นผู้ที่ถูกกระแสไฟฟ้าดูดแล้วเราอยากจะเข้าไปช่วยเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังนะคะว่าในขณะที่ช่วยเหลือผู้ถูกกระแสไฟฟ้าดูดติดอยู่เนี่ย
อือฮึ
ต้องอย่าให้อวัยวะร่างกายของเราเนี่ยไปแตะต้องโดนร่างหรือว่าเสื้อผ้าของผู้ที่ถูกไฟดูดอยู่เป็นอันขาดนะคะ
อืม ค่ะ
ไม่ฉะนั้นเนี่ยไฟก็จะไหลมาถึงตัวเราด้วยเราก็จะถูกดูดไปด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือให้พ้นจากกระแสไฟฟ้าเนี่ยก็ให้เลือกวิธีใดวิธีหนึ่งดังนี้นะคะข้อแรกก็คืออาจจะโดยตัดกระแสไฟฟ้า
ค่ะ
โดยไปกดสวิตช์หรือคัตเอาท์หรือว่าถอดเต้าเสียบออกนะคะ
ค่ะ
ข้อสองถ้าหาก ตัดกระแสไฟฟ้าไม่ได้ให้ใช้ไม้แห้งๆหรือวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้านะคะ เขี่ยสิ่งที่มีกระแสไฟฟ้าออกไปให้พ้นจากร่างกายของผู้ที่ถูกดูด แล้วก็หรือวิธีที่สามให้ใช้ผ้าแห้งนะคะผ้าแห้งอย่าใช้ผ้าเปียกชื้นนะคะหรือว่าเชือกแห้งๆเนี่ยคล้องแขนขาหรือว่าลำตัวของผู้ดูดถูกไฟฟ้าดูดแล้วก็ชักลากออกมาให้พ้นสิ่งที่มีกระแสไฟฟ้า
ค่ะ
แล้วถ้าหากว่าผู้ที่ถูกไฟฟ้าดูดสลบหมดสติไปเนี่ยก็จะต้องทำการปฐมพยาบาลให้ฟื้นนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นวิธีการช่วยเหลือนะคะ
ค่ะ พูดถึงวิธีการช่วยเหลือที่คุณชลิจาบอกมาเนี่ย คือส่วนใหญ่เนี่ยจะมีหลายคนจะได้ยินข่าวอยู่เสมอนะคะ ว่าเวลามีคนถูกไฟฟ้าดูดเนี่ย แล้วก็มีคนเข้าไปช่วยเหลือเนี่ย บางทีก็ไม่รู้ถึงวิธีการอย่างที่บอกเนี่ยนะคะ อย่างถูกต้องเนี่ย ก็มักจะบางทีโดนไปแล้วก็ต้องตายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมคะ ที่จะต้องระมัดระวัง
ใช่ค่ะ เพราะว่าบางทีไม่ได้คิดไงคะเอ่อว่าการที่เราเข้าไปช่วยเขาเนี่ยอาจจะทำให้เราถูกดูดติดไปด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะหรือการที่เอ่อจะเข้าไปช่วยเนี่ยบางทีเราก็รู้แหละว่าให้ใช้ผ้าหรือใช้เชือกเนี่ยนะคะคล้องแขนขาออกมาแต่ลืมนึกไปว่าเอ๊ะผ้านั้นชื้นหรือเปล่าเชือกนั้นเปียกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเนี่ยพอเข้าไปไม่ได้ระวังเนี่ยทำให้ส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายเนี่ยไปแตะต้องโดนร่างหรือว่าเสื้อผ้าที่เปียกชื้นของผู้ที่ถูกไฟฟ้าดูดติดอยู่เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยถูกดูดไปด้วยนะคะ
ไม่ถูกวิธี ค่ะ ค่ะ หรืออย่างการตัดกระแสไฟฟ้าด้วยนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังค่ะ
หรือปลดสวิตช์อย่างเงี้ย จะต้องรีบทันทีก่อนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะทางที่ดีที่สุดก็คือพยายามหาสวิตช์หรือคัตเอาต์นะคะแล้วรีบไปไปปลดสวิตช์หรือว่าไปสับคัตเอาต์ออกเนี่ยจะดีที่สุดแต่ถ้าหากว่าเป็นสายไฟเนี่ยมันจะไม่มีสวิตช์หรือคัตเอาต์ใช่ไหมคะ
ถ้าเวลามีปัญหา ค่ะ อืม ค่ะ
ก็อาจจะต้องหาไม้แห้งๆหรือวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้าอย่างเช่นหุ้มยางอยู่อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ไปเขี่ยสิ่ง เออสายไฟฟ้านั้นออกไปให้พ้นนะคะ
อืมค่ะ
อย่างเงี้ยก็จะช่วยได้ค่ะ
ทีนี้ ค่ะ ทีนี้มันจะมีข้อระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้ามั่งไหมคะ
อ๋อค่ะเนี่ยการใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะคะต้องระวังนะคะ
ค่ะ
เอ่ออย่างแรกเลยเนี่ยนะคะอย่าใช้สวิตช์ปิดเปิดไฟฟ้าบนเตียงนอนนะคะเพราะเราอาจจะพลิกตัวไปนอนทับแตกหรือแล้วถูกไฟฟ้าดูดได้คือบางคนเนี่ยเอ่อใช้สายพ่วงมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อื ม อ๋อเอามาไว้บนเตียงนอนเลย
แล้วก็เอามาไว้บนเตียงเงี้ยค่ะ
อย่างเงี้ยเหรอคะ อืมค่ะ อืม
ก็อาจจะทำให้ถูกไฟดูดได้นะคะ
ค่ะ
ข้อที่สองก็คือว่า เอออย่าอย่าใช้ไฟฟ้าในห้องน้ำที่ชื้นแฉะ บางคนเนี่ยชอบมีวิทยุไว้ฟังเพลงในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเป็นวิทยุที่ไม่ใช่ใช้ถ่านอย่างเงี้ยเป็นวิทยุที่ใช้เสียบปลั๊ก
ค่ะ อืม
หรือว่าใช้ไดร์เป่าผมอย่างเงี้ยนะคะเสียบปลั๊กใช้ที่โกนหนวดไฟฟ้านะคะเสียบปลั๊ก
ค่ะ
แล้วห้องน้ำพื้นห้องน้ำเนี่ยอาจจะไม่ได้แยกส่วนแห้งส่วนเปียก
อาใช่
นะคะไม่ได้ระมัดระวัง
อืม ค่ะ
ถ้าหากว่ามีกระแสไฟฟ้ารั่วเนี่ยก็จะทำให้เป็นอันตรายถึงชีวิตได้เหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ
และข้อที่สามเนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้าที่แตกชำรุดนะคะอย่าอย่าปล่อยให้อยู่อย่างนั้นนะคะควรจะซ่อมแซมหรือเปลี่ยนให้เรียบร้อยค่ะ แล้วข้อที่สี่เนี่ยสำคัญมากเห็นหลายๆบ้านหลายๆออฟฟิศหลายๆสำนักงานนะคะมักจะทำนั่นก็คือการใช้ข้อต่อแยกเสียบปลั๊กหลายๆทางอันนี้ไม่ควรทำนะคะเพราะว่าจะเป็นการใช้กระแสไฟเกินกำลังอาจจะทำให้สายร้อนแล้วก็เกิดไฟไหม้ได้ค่ะเพราะว่าการที่เขาจะทำเต้าเสียบรับไฟฟ้ารับเอ่อรับปลั๊กไฟเนี่ยนะคะ
ค่ะ อือฮึค่ะ ค่ะ
ต้องคำนวณอยู่แล้วว่าจะใช้ไฟเท่าไหร่
อ๋อ ต้องไม่ให้เกินอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่นะคะตอนนี้พอเขามีปลั๊กให้ตัวหนึ่งเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าสองสามชิ้น
ค่ะ เราก็แยกๆ
เอา
ไป ต่อออกไปเรื่อย
ใช่ค่ะไปต่อพ่วงไปอะไรเงี้ย
ๆ ใช่ไหมคะค่ะ อืมอืม
ก็จะทำให้กระแสไฟเกินกำลังแล้วก็ทำให้สายร้อนแล้วก็เกิดไฟไหม้ได้นะคะ
ค่ะ
ข้อที่ห้าก็คืออย่าใช้วัสดุอื่นแทนฟิวส์หรือว่าใช้ฟิวส์เกินขนาดนะคะ
ค่ะ
ข้อที่หกก็คืออย่าปล่อยให้สายเครื่องไฟฟ้าเช่นพัดลมนะคะไปลอดใต้เสื่อหรือว่าพรมเพราะว่าถ้าหากว่าเปลือกหุ้มหรือว่าฉนวนแตกเราไม่เห็นก็จะเกิดไฟช็อตได้ง่ายนะคะ
อืมค่ะ
ข้อที่เจ็ดก็คืออย่าเดินสายไฟชั่วคราวอย่างลวกๆเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้เนี่ยตามแถวที่ก่อสร้างนะคะหรือว่ารื้อเอ่อปรับปรุงห้องหรือสำนักงานเนี่ยบางครั้งมีการเดินสายไฟชั่วคราวเอาไว้ลวกๆไม่ได้หุ้มพันฉนวนเอาไว้อย่างแน่นหนาเนี่ยก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ อย่าให้เด็ก ๆ หรือลูกหลาน หรืออะไรเข้าไปใกล้ ๆ อะไรเงี้ย ก็ต้องคอยเตือนนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีค่ะ
ค่ะ ข้อที่แปดก็คือว่าถ้าหากว่าเอ่อปลั๊กไฟนะคะเอ่อหรือ เอ่อพวกไฟฟ้านะคะเกิดเสียอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่มีความรู้เนี่ยอย่าไปแก้เองนะคะ
อืม
อันตรายอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะเราไม่รู้ว่าสายเส้นไหนมีไฟไม่มีไฟนะคะถ้าหากว่าไปถูกสายที่มีไฟโดยไม่ได้ระมัดระวังเนี่ยก็จะทำให้ถูกไฟดูดได้นะคะ
ค่ะ อันนี้ทางที่ดีก็ควรจะเอาปลั๊กออกไว้ก่อน แล้วก็อาจจะต้องเอาไปให้ช่างซ่อมอะนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะไม่ควรทำเองค่ะ
นะคะ อ่าค่ะใช่หรือพวกหลอดไฟเนี่ยเอ่อ บางทีเนี่ยเราคิดว่าเออทำได้ง่ายๆนะไฟดับเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยถอดออกมาดูเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมค่ะ
ไม่ได้สับคัตเอาท์อะไรแบบเนี้ยก็จะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วข้อเก้าก็คืออย่าเดินสายไฟติดรั้วสังกะสีหรือว่ารั้วเหล็กโดยไม่ร้อย ในท่อนะคะ
อือฮึ
เพราะว่าถ้าไฟฟ้ารั่วเนี่ยเป็นอันตรายได้เลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
สังกะสีหรือเหล็กเนี่ยก็จะทำให้ เอ่อเป็นตัวที่จะทำให้ ไฟเนี่ย เอ่อ มาถ้าเราไปโดนรั้วเนี่ยก็จะทำให้ไฟดูดเรานะคะถึงแม้เราจะไม่ได้ไปโดนสายไฟก็ตาม
อืมค่ะ ก็จะเป็นอันตรายนะคะ
นะคะ ค่ะข้อที่สิบก็คืออย่าปล่อยให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเปียกน้ำนะคะเพราะน้ำเนี่ยแหละค่ะจะเป็นตัวสื่อให้ไฟฟ้าเนี่ยรั่วไหลออกมาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ข้อที่สิบเอ็ดก็คืออย่าใช้เครื่องมือไฟฟ้าที่ไม่มีฉนวนหุ้มเป็นที่จับอย่างเช่นพวกไขควงหัวแร้งหรือว่าเครื่องวัดไฟนะคะ
ค่ะ
พวกนี้เขาจะมีตัวฉนวนหุ้มแต่ถ้าหากว่าฉนวนนั้นหลุดไปหรือไม่มีฉนวนเนี่ยอย่าไปใช้เป็นอันขาดนะคะ
ค่ะ
ข้อที่สิบสองก็คืออย่านำเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้กระแสไฟตรงไปใช้กับไฟกระแสสลับนะคะควรจะต้องตรวจสอบให้ดีซะก่อน
อืม
แล้วข้อสิบสามก็คือสวิตช์แล้วก็สะพานไฟหรือว่าคัทเอาท์เนี่ยนะคะต้องไปตรวจดูนะคะทุกแห่งจะต้องปิดเปิดได้สะดวกนะคะบางคนไม่ได้ไม่เคยได้ไปทดลองหรือไม่เคยได้สังเกตเลยเนี่ยบางทีก็ขยับไม่ได้เหมือนกันพอเวลาเกิดเหตุด่วนที่เราจะต้องไปสับคัทเอาท์เนี่ยก็อาจจะสับไม่ลงนะคะก็จะต้องตรวจดูด้วย
ค่ะ อืม
แล้วข้อที่สิบสี่ก็คืออย่ายืนบนพื้นคอนกรีตด้วยเท้าเปล่าในขณะที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับไฟฟ้านะคะ ควรจะใช้ผ้ายางรองหรือไม่ก็สวมใส่รองเท้าบางคนพ่อบ้านนะคะอาจจะแบบแก้ไฟในบ้านเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแล้วลืมคิดไปนะคะพื้นบ้านเป็นคอนกรีตก็ไม่สวมรองเท้าหรือไม่มีผ้ายางรองพอเวลาเกิดไฟดูดขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้เราเท้าสัมผัสพื้นเนี่ยก็จะทำให้ครบวงจรไฟก็จะดูดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นอันตรายได้นะคะ
ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ท่านผู้ฟังก็ได้ฟังเดี๋ยวคุยกับคุณชลิจานะคะ ในเรื่องของกระแสไฟฟ้านะคะ ว่ามันมีทั้งอันตรายแล้วก็มีทั้งโทษ แล้วเราก็ต้องมีวิธีการที่จะช่วยเหลืออย่างการจะช่วยเหลือผู้ถูกกระแสไฟหรือข้อระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้าทั้งในบ้านในที่ทำงานหรือที่โรงเรียนอะไรต่างๆนะคะ นั่นก็คิดว่าคงจะเป็นข้อคิดสำหรับท่านผู้ฟังแล้วก็เด็กๆ แล้วก็น้องๆนะคะ ก็คงจะได้นำไปใช้ประโยชน์ เนื่องจากวันนี้เวลาในรายการก็หมดลงแล้วนะคะ นั้นก็ต้องขอขอบคุณคุณชลิจาไว้ณโอกาสนี้ พบกับรายการของเราได้ใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ